พาดูกัน บรรยากาศซื้อขายปลาหน้าบ่อครับพี่น้อง ยัดไปแล้ว ยี่สกอ้าวนี่นวลจันทร์ นวลจันทร์โอ้ปลาแรดนะครับพี่น้อง เอาใส่ไป
ผมชอบปลานิลมากกว่า
เอานี่อันนี้ยี่สกนวลจันทร์ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม
ปากมัดปากให้มันดีๆก่อน
เฮ้ยวันลองช่างปลานิลกี่กิโล ยืนจะช่างเลย
มัดปาก มัดปาก มัดปากให้มันสนิทก่อน
มัดมัดปากมัดปาก
เพราะว่า
ช่างช่างยังครับสามตัวสี่ตัวเมื่อกี้นี่
ข้างแล้วเจ็ดโลกว่า
เจ็ดโลกว่าแล้วซื้อยังไงฮะ
สอง
ซื้อหรือขายฮะซื้อหรือขาย
พี่เขาซื้อ
อ๋อขายให้พี่อีทพี่อีทพี่ซื้อโลเท่าไหร่พี่อีทครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับพี่น้องประมาณนี้แล้วปลาปลาแรดนี่พี่พี่พี่ซื้อเท่าไหร่ปลาแรด
นี่ไงคนนั่งคุยโทรศัพท์
พี่อีทพี่อีทปลาแรดซื้อเท่าไหร่ฮะปลาแรด
อะไรช่างแกยัง ช่างยังเบิร์ดเออยังไม่ได้
ผมก็ว่ายังไม่ได้ชั่งนะ
ก็มองตาม
ชั่งสักหน่อยครับผม นะเรามาดูกันนะครับ
หกโลครึ่ง
อืมหกโลครึ่งครับพี่น้องบริเวณที่ทำคือวัดหนองครูนะครับ บ้านหนองคู อ่าตำบล เอ่อหนองบัวขาวอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับผม ฮ่าฮ่าฮ่าตามกันเรื่อยๆเล่าสู่ฟังนะครับพี่น้อง
ทางไหน